นี่หมัดไปครับโอ้ศอกครับ ศักดิ์มงคลครับไม่ขณะที่พรคำมีนี่มีหมัดเด็ดอยู่อ้าวศอก ตาแล้ว 14,000 ครับจ่าสิบเอกอุทัยสมศรีผู้ชี้ขาดครับ ให้คะแนนก็มีอาจารย์วีระสุราวุฒินะครับสมศักดิ์พิมพ์นนท์ชัยวันสมศรี ทีมงานชุดออสลูกชายคนโตครับหยิบยื่นความยุติธรรมให้กับแฟนๆครับ
400 54ลง
ตลาดหลักทรัพย์ก็ว่ากันไปครับ ชอบแดงเล่นแดงชอบน้ำเงินเล่นน้ำเงินครับมวยย้อนยุค
ครับ พี่เอกเนี่ยนี่เป็นร้อยนึง
เอาราคาเสมอ500ราคาเสมอ500
เสมออย่าง
เสมอ500ออกตัวมาจ้ะ
คู่ต่อไปก็รางวัลพิเศษมาวางครับ เพชรวีรชัยกับเจมส์ศักดิ์อยู่หมู่ 6นะครับ เดินครับพรคำมีเอ้า ลุยครับมันเอ้าโดนแล้ว โดนแล้วศักดิ์มงคลคืนไหม รับแล้วต้องจ่ายครับ อย่างหนาครับพรคำมีครับคู่ปรับของยอดแก่นลูกบ้านหาด ยอดแก่นนี่ก็ล่าสุดนี่ก็แพ้ให้กับเสมอน้อยสอสุมาลีที่วรินทร์เจริญศรีครับ โอ้โห แม่แฟนๆอยากกระพริบตาครับคู่นี้ครับ 14,000 ครับ ต้องบอกว่าอาวุธแต่ละดอกครับแม่จัดหนักๆกันไปเลยครับ ถีบครับแม่กะเฉือนด้วยศอกซ้ายครับศักดิ์มงคลครับ เต้พรคำมีเดินโอ้เอามา วัดกันที่สภาพร่างกายเอาศอกมาครับศักดิ์มงคล พรคำมียังเฉยครับแม่เดี๋ยวเจอดีครับแบบนี้ มันแต่ละตัวครับไม่พยายาม ดักด้วยแข้งขวาครับมา
เอาผมยังหรอเขามี คนละอย่างก็บอกอยู่
ของเพชรวีรชัยแข้งสาปันนะครับเจมส์ศักดิ์มา ดูว่าจบแบบไหนเอาซ้ายมา ซ้ายคืนเช่นกันครับ พรคำมีครับแหม่กระชับพื้นที่ไปเรื่อยครับขวาไปเอาซ้ายมาซ้ายเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายครับสับไปกัน ไม่โดนตัดล่างครับเอาแล้ว แม่ต้องบอกว่า จบแบบไหนครับคู่นี้ครับ แม่ของดีครับ เดินครับพรคำมี ศักดิ์มงคลก็พยายามหมุนออกขวาครับ มวยซ้ายครับ ส่วนพรคำมีนี่ก็ได้ทั้งสองการครับ การหนาครับ ถีบขวามาศักดิ์มงคล จ่อล่างไปครับพรคำมีเอาโดนซ้ายมาเช่นกัน จ่าสิบเอกอุทัยสมศรีพยายามเร่งให้ออกอาวุธเอาแข้งขวามาเอาเข่ากับหมัดครับมาขวาไปพรคำมีเอาตัดมาซ้ายไป บึงบูรกับห้วยทับทันครับ เดินครับพรคำมีเอาถีบมาครับศักดิ์มงคล พรคำมีไม่สนครับพยายามกระชับพื้นที่ไปเรื่อยครับ ศักดิ์มงคลหมุนออกซ้ายทีขวาทีเอามาแข้งเจอแข้งเอาศอกเอาแม่ เอามาไปครับพรคำมี ใครจะแม่นครับคู่นี้ครับแม่แฟนๆนี้ อย่ากระพริบตาครับคู่นี้ จอมาครับพรคำมีศักดิ์มงคลปุ๊บ1,000%ว่าอย่างไง ขยับเอาถีบซ้ายทีนึง ซ้ายวืดครับพรคำมี โอ้เกี่ยวคืนด้วยหมัดซ้ายเอาซ้ายไปเอาไปโดนขวาเอา เดินครับพรคำมี รถถังประจันบานครับพรคำมี มีหมัดซ้ายเช่นกันครับ ศักดิ์มงคลครับ หมัดเจอหมัดครับอาวุธหลากหลายครับศักดิ์มงคล อย่าหมดอย่าเหี่ยวครับถ้าหมดถ้าเหี่ยวนี่ก็ รางวัล 14,000 อาจจะอยู่ฝั่งตรงข้ามหมดยกที่สองครับ ยกที่สามครับ 14,000 ครับ จะไปที่บึงบูรหรือว่าห้วยทับทันครับ เกือบไปแล้วครับแข้งซ้ายครับแหมอย่าหลุดครับ หลุดเป็นโดนครับ มวยเกรดนี้ครับ ประสบการณ์นี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ วัดกันที่สภาพร่างกายครับ ดูว่าวัยนี้ครับ แข้งตามด้วยหมัดเอาซ้ายมาศักดิ์มงคลเอาซ้ายคืนพรคำมี ซ้ายไปเอาจิ้มหมัดเอาหมัดเอาแข้งซ้าย เอาพรคำมีชนเอาหมัดเอาหมัดกับศอก เอาติดที่มุมแดงครับเอาหมุนเข้ามาสาดด้วยซ้าย เอาแข้งมา ทีมงานบอกว่าต้องเดินต้องอัดพรคำมี ขณะที่ศักดิ์มงคลครับเล่นจังหวะฝีมือครับ ทำได้ทันไหมครับในยก3ครับแม่ระบบหายใจเป็นยังไงครับ ทีมซ้ายครับศักดิ์มงคลครับ หายใจทางปากแล้วตอนนี้เอาหมัดมาแข้งมา ซ้ายพรคำมี ซ้ายเอาซ้ายศักดิ์มงคลเอาหมัด แม่ดักด้วยเข่าครับ นี่ยก3ครับ5ยกมวยย้อนยุคชก2พัก2แข้งขวามาตีตัง หมดยก ยังเดินต่อครับพรคำมีครับขณะที่ศักดิ์มงคลครับไม่อยากให้เข้าใกล้แล้วครับ คอยดึงจังหวะ เสียบซ้ายมาเอาหมัดไปพรคำมี โดนไม่โดนครับจะเข้าเป้าไหมทางด้านหมัดของพรคำมี ดูว่าจะฝ่าวงแข้งซ้ายของศักดิ์มงคลเข้าอย่างไงเอาซ้ายมาอีกแล้ว นี่เดินครับ แข้งขวา ไม่แข้งครับ นี่ถีบซ้ายอีกแล้วครับ เอามัด ลูกถีบครับเอาแข้งขวามาทีหนึ่งพรคำมีครับ ช้ากว่าครับพรคำมีวันนี้ นี่แข้งซ้ายไปศักดิ์มงคล หมัดขวา
ไปเมื่อ2 วัน 3 วันนะทางด้านของคำมี ส่วนทางด้านของสมใจนึกหรือว่าทางด้านของศักดิ์มงคลในเดิมพันมา หามลุ่มหามค่ำนะ ไม่งั้นเดิมพันน่าจะหลายเยอะกว่านี้นะถือว่าเป็น บารมีลูกศิษย์ลูกหาก็ยังไม่หมดยกหมดเวลาครับนะ ซ้าย จากเมืองไก่ย่างไม้กระดังครับซ้ายจากฝั่งของบึงบูร นี่แม่นะก็ชนะทางด้านของสมานชัย ขวาโอ้ เตะส่งเข้ามุมเลยทางด้านของศักดิ์มงคล 14,000 ครับหมื่นกับ 4,000 ต่อยซ้าย ดูว่าสภาพร่างกายครับ คนนั้นคนนั้นครับ ครับนี่คือรุ่นน้องครับแต่ว่าการต่อยมวยนี่เป็นรุ่นพี่ นะ จบครับที่กรรมการพอวีระสุราวุฒิไปที่สมศักดิ์ภูนนท์ชัยวันสมศรี สบายสบายครับแต่ด้านของแจ้งเกิด